นะฮะเราก็จะ ย้อนหลังกลับไปใหม่ปุ๊บนะฮะ เราก็จะย้อนหลังกลับไปใหม่ สรุปให้ฟังในคลิปนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือ ผังของบ้านเราไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนก็ตาม เราสามารถ กระตุ้นโชคได้โดยกระตุ้นที่4แกนหลักของบ้าน4แกนหลักของบ้านก็คือเนี่ย4แกน นะแกนเราก็ดูเห็นลายสีเขียวๆอยู่ตรงโซนไหนซึ่งหน้าบ้านของเราเนี่ยเขาเรียกว่าทิศฉลู รูปวัวเขาเรียกทิศฉลู หลังบ้านเขาเรียกว่าทิศมะแมรูปแพะ ข้างบ้านเนี่ยเป็นรูปหมาคือทิศจอ แล้วก็ทิศมะโรงที่อยู่ในห้องที่ทาสีชมพูข้างใน วันไหนถึงพลังดีจะมาเยี่ยมไอ้4ตำแหน่งนี้ อาจารย์ก็เป็นคนที่ทำให้นั่นเองเราจะเห็นว่าการแจกเรื่องของอาจารย์นั้นก็แจกให้ทั้งหมดเนี่ย4เล่ม4เล่มนี้แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเล่มนี้เขียนว่ามะโรง หัวกระดาษเป็นมะโรง หน้าถัดไปเนี่ยก็จะเป็นมะโรงหมดเลยหน้าสุดท้ายก็ยังเป็นมะโรงหมดเลยเห็นเกตไหม นะยิ่งเปิดไปมากขึ้นก็ยิ่งไปถึงอนาคตยิ่งขึ้นไปอีกอย่างเช่นกรกฎาอยู่ตรงนี้พอเราเปิดก็จะเจอพวกสิงหาใช่ไหมกันยา ดังนั้นเล่มนี้ เขียวมะโรงแปลว่าเอาไปใช้เฉพาะ ห้องข้างห้องน้ำ ที่จอล่ะ จอคือฝั่งตรงข้ามกับห้องน้ำ ดินแดนที่เรากำลังนั่งคุยกันอยู่ตรงนี้นั่นเองเนี่ยแถวนี้ คือเล่มนี้ ที่เขียนว่าจอ นะฮะเขียนว่าจอนะครับ แล้วก็ เล่มนี้เขียนว่า มะแม แผ่นแรกเขียนว่ามะแม แผ่นสุดท้ายก็จะเขียนว่า
นั่นแหละ
มะแมด้วยมะแมอยู่ตรงไหนครับหลังบ้าน
ข้างหลัง
อยากจะจดว่าหลังบ้านก็ได้นะ ส่วนอันนี้ล่ะฉลู
หน้าบ้าน
นั่นหน้าเห็นไหมนี่คือฉลู ตอนนี้เรารู้อยู่แล้วฉลูนี่คือผู้ร้าย priority เลยจะต้องบล็อกพลังร้าย ดังนั้นในนี้เขียนบอกว่า ปีขาน2565ไม่มีฤกษ์ในทิศนี้เพราะมันเป็นทิศร้ายต้องให้มันสงบที่สุดแต่พอ หลังจาก22หรือตั้งแต่22ธันวาคมต้นไปเปลี่ยนปีแล้วไม่ร้ายแล้ว ดังนั้น วันที่25ธันวาอย่างเงี้ย วันไหนก็ตามในเล่มนี้ เวลาจะกระตุ้นโชคหรือประจุพลังโชคเข้ามาสู่บ้านส่งเสริมคนเนี่ยต้องผ่านทางหน้าบ้าน คือฉลูตรงนี้ทั้งหมด คราวนี้เราก็มาดูอย่างหนึ่งว่านี่แหละ ในแต่ละวันเนี่ยนะบางทีก็มีหลายเวลา และแต่ละวันเนี่ยความสำคัญอยู่ที่ หนึ่งนอกจากมีวันแล้ว วันที่ เราจะใช้งานเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่ต้องการด้วย
อืม
เช่น ในนี้จะมีบอกว่าน้ำนะจะเป็นน้ำบวกน้ำลบวันนี้อาจจะเป็นไฟ วันนี้อาจจะเป็นทอง สังเกตนะครับบางทีทองเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าต้องอยู่เล่มนี้เล่มเดียวไฟไม่อยู่เล่มนี้เล่มเดียวสังเกตว่าแต่ละวันเนี่ยพลังงานจะมาเยี่ยมแต่ละที่เนี่ย
ไม่เหมือน
มันก็จะคล้ากันอยู่ แต่เราสังเกตว่าอ่ะเราจะเอาหน้าบ้านเรานั่นแหละ มันมีน้ำบวกน้ำลบไฟบวกน้ำลบ ต่างๆเหล่านี้วันที่เหล่านี้สรุปง่ายๆก่อนเลยไม่ต้องไปสนใจหมายเหตุ เพราะว่าต่อให้ชงเอกสารของอาจารย์จะปลอดภัยจากการทำร้ายคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ใช้ได้งานใช้เนี่ยจิ้มไปตรงไหนยังไงมั่วๆเช่นขอเพียงแค่ซ่อมบ้าน
ใช้ได้เลย
อยากจะทำบันไดใหม่ บันไดสามโค้งเนี่ยไอ้ที่มัน ชั้นๆกันเนี่ย ถ้าอยากจะทำบันไดใหม่ ถ้าหยิบเล่มนี้มา หลับตาจิ้มไปเนี่ยปลอดภัยทั้งหมด ได้ทั้งหมดเลย แต่ทำแล้วเนี่ยมันต้องยิงปืนนัดเดียวในสองตัวกระเทือนไม่ร้าย แถมจะทำให้เราได้สิ่งที่เราต้องการด้วย เราต้องมีคำว่าท่าตัวนี้เหมาะสมกับ คนสำคัญ คนสำคัญของสถานที่ คนสำคัญคืออะไร ในนี้อาจจะมี 20-30 คนทำงานอยู่แต่เราเป็นเจ้าของกิจการ ใครที่ทำงานกับตลาดใครที่มีบทบาทเป็นกรรมการผู้จัดการ ถ้าคนนี้คิดดีสำเร็จรวยคนอื่นก็แฮปปี้ไปด้วย ดังนั้น น้ำ บวกน้ำลบทั้งหมดทั้งลบเราจะรู้ได้อย่างไรว่าจะเอาอะไรมาใช้งานดีล่ะ ก็ย้อนกลับมาที่ดวงชะตานั่นเองใช่ไหม ดวงชะตาเนี่ยเราหยิบเอกสารนี้ขึ้นมา เอกสารดวงชะตา คำว่าเอกสารคือฉันเก็บเอกสารไว้วันที่เท่านี้นะ
อ๋อ
อาจารย์เก็บเอกสารวันที่วันนี้ โดยค้นชื่อคุณพลอยก็จะเจอข้อมูล นั่นเองนะครับซึ่งติดต่อทางไลน์ได้ตามปกติ แต่คำว่าดวงชะตาก็คือส่วนที่อยู่ถัดจากหน้านี้ ดวงนี้ มีการเขียนลงไปว่า สิ่งที่ให้ประโยชน์คือสิ่งให้คุณ กับเจ้าชะตาคือคุณสุภัฒน์หรือคุณพลอยเนี่ย มีอยู่3คำ ไฟดินไม้3คำเท่านั้นเอง หน้าที่ของเรา ในการหา
ไฟดินไม้
น้ำ ไม่เอายังไม่สนใจ ฉันหาแค่
ไฟดินไม้
ไฟดินไม้ถึงจะเป็นพลังจะได้เลี้ยวเข้ามาที่คนนี้
โอเค
แต่ถ้า มรพลบอกว่า น้ำไม่มาไม่เอาให้ผม <laughs> ผมชอบคือน้ำทำท่าน้ำอีกคนนึงไม่ต้องไปหนีอยู่ที่ไหนไม่ทำร้ายคุณพลอย แต่จะเป็นประโยชน์ต่อ คนที่ชอบท่านน้ำคุณวรพล นะ น้ำทองดินถ้ามีน้ำทองดินถึงจะเป็นประโยชน์ต่อผม แต่น้ำมันแปลอย่างหนึ่งทองแปลอย่างหนึ่งดินแปลอย่างหนึ่ง เรามาดูทีละคนก่อน